วิธีการคืนเงินกู้ KKP Cash Now จ่ายโปะจ่ายปิดได้ตลอดเวลา ดูคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กู้เงินแล้วเราต้องการจ่ายเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโปะการปิดหรือจ่ายตามงวดตามปกตินะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยรบกวนกดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องกู้เงินนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากๆเลยนะ เราต้องรักษาเครดิตของเราให้ดีเลยนะครับ วิธีการคืนเงินกู้ KKP Cash Now นะเข้าไปที่หน้าแอป KKP Cash Now นะครับ เข้าผ่านลิงก์ก็ได้นะครับ ง่ายดี หรือจะไปที่หน้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet เลือกที่หน้าการเงิน สินเชื่อ และสินเชื่อก้อนใหญ่ KKP ก็ได้ มาที่หน้านี้ Dashboard ก็ให้กดชำระสินเชื่อได้เลย หน้าชำระสินเชื่อก็จะมี 2 หัวข้อให้เลือกคือ อันบนสุดชำระเต็มจำนวน หมายถึงว่าเราต้องรอให้ครบกำหนดชำระก่อน เขาจะแจ้งยอดที่จะต้องจ่ายในงวดนั้นๆนะครับ ถ้าเราจ่ายเต็มก็คือจ่ายตามงวดได้เลย กรณีเราต้องการจ่ายก่อนหรือจ่ายระหว่างงวดเนี่ยหลังจากที่ชำระเต็มไปแล้วนะครับ ก็จะบังคับให้เลือกอันล่างนะครับ โดยจำนวนเงินที่จะชำระเนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะครับ 10 บาทก็ได้นะ แล้วกดต่อไปได้เลยนะ ระวังนิดนึงนะครับ การที่เราจ่ายเงินตรงเนี้ย เดือนต่อไปเราก็ต้องจ่ายเงินตามปกตินะครับ อย่าโปะก่อนถ้าเกิดคุณไม่มีเงินจ่ายเดือนหน้านะ หน้ายืนยันการทำรายการเช็คให้ถูกก่อนว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกแล้วกดจ่ายได้เลย ก็จะทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาสู่หน้าร้านค้า ก็จะเห็นว่ายอดหนี้ต้องชำระเนี่ยลดลง 10 บาทนะครับ และมีการชำระสินเชื่อไปแล้ว 10 บาทให้ดูด้านล่างด้วยนะ อีกนิดนึงนะครับ ธนาคารเขาชอบให้คุณจ่ายเงินตรงเวลานะครับ จ่ายก่อนเวลาเนี่ยธนาคารไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ใครรีบโปะรีบปิดกะจะกู้ใหม่ได้วงเงินสูงขึ้นเนี่ยธนาคารให้วงเงินน้อยลง หรือไม่ก็กู้ไม่ผ่านเลยนะครับนะ ระวังด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการคืนหนี้ชำระหนี้ KKP Cash Now ในแอป True Money Wallet นะครับ มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ใน YouTube ช่องผ่อนยืมกู้ออมนะ โดยผมเนี่ยจะตอบประมาณ 7 วันครั้งนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ ใครต้องการด่วนๆนะครับ ลองไปดูด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่ผมตอบเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ มันน่าจะมีคำถามที่คุณกำลังจะถามผมนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์หน่อยนะครับ เป็นลิงก์ All Loan นะครับนะก็จะมีสินเชื่อทั้งส่วนบุคคล สินเชื่อรถสินเชื่อบ้านครบเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่รีบร้อนไม่อะไรเนี่ย ก็สมัครในลิงก์ All Loan ของผมได้เลยนะครับ ก็สามารถกดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านเนี่ยกู้ผ่านแล้วก็ได้รับเงินเนี่ยไปใช้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉุกเฉิน เรื่องการสร้างอาชีพใหม่ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณต้องการนะครับนะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนกู้ผ่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย